ปู่ครับ ปู่ช่วยเล่าเรื่องปู่ตอนสมัยหนุ่มๆให้หน่อย
เรื่องของปู่มันก็ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก
นะครับปู่ สักนิดก็ยังดี
ก็ได้ก็ได้ งั้นตั้งใจฟังล่ะ เรื่องที่ปู่จะเล่าต่อไปนี้คือภารกิจขโมยดาวเคราะห์น้อย ถ้าอย่างนั้นหลานต้องรู้จักกับ Asteroid Stealer รุ่นที่ 13 สุดยอดยานอวกาศที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ 100% เต็ม เครื่องยนต์พลังงานนิวเคลียร์ 8 ตัว เครื่องยนต์อวกาศอีก 1 ตัว และปู่เป็นพลขับคนเดียวในยานลำนั้น
แล้วยานลำนี้ลำเดียวไปอากาศได้ยังไงล่ะครับ
ใครบอกว่าใช้ลำนี้ลำเดียวล่ะ หลังจากนั้นก็นำมันไปติดตั้งบนจรวด booster ที่นำกลับมาใช้ได้ใหม่ 100% เต็ม พอเชื้อเพลิงขับดันใกล้หมด stage 1ก็ถูกดีดออกเตรียมการกลับโลก ในขณะที่ stage 2ทำ low orbit ต่อ stage 1ก็กำลังกลับสู่โลก กาง air brake เพื่อชะลอความเร็วและกางร่มและใช้เชื้อเพลิงที่เหลือทำความเร็วให้ไม่เกิน 10 เมตรต่อวินาที แล้วปู่ก็นำยานสร้างวงโคจรจนได้ วินาทีนั้นน่ะตื่นเต้นมากเลยหลานเลย พอ stage 2ใช้เชื้อเพลิงจนใกล้หมดแล้ว ก็นำกลับคล้ายกับวิธีของ stage 1ลดความเร็วให้ได้มากที่สุด แล้วก็ปุ้มลงจอดอย่างสวยงาม แล้วพอได้ low orbit ก็ถึงเวลาคำนวณวงโคจรให้ในจุดตัดที่ใกล้กับดาวเคราะห์น้อยที่สุด ฟูและจุดเครื่องยนต์ทั้งหมดเพื่อปรับวงโคจร และขั้นตอนสุดท้ายก็ใช้เครื่องยนต์ RCS เพื่อปรับความเป๊ะอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยละ ปู่ก็กางแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ กว่าปู่จะไปถึงจุดตัดที่คำนวณไว้ ปู่ต้องนั่งอยู่ในยาน 2 วันกับอีก 6 ชั่วโมงกว่าเลยล่ะ ปู่ก็ปรับวงโคจรของยานให้มีความเร็วเทียบเท่ากับวงโคจรของดาวเคราะห์น้อย สุดท้าย ปู่ก็ค่อยๆทำความเร็วสัมพัทธ์ให้ได้เป็นศูนย์แล้วจึงค่อยๆเข้าไปใช้ตัวจับจับดาวเคราะห์น้อยไว้ บูม จากนั้นปู่ก็ปรับวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยให้อยู่ในวงโคจรของโลกที่ระดับความสูง 3,000 กิโลเมตร และช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นก็มาถึงช่วงเวลากลับโลกยังไงล่ะ
แล้วปู่กลับโลกได้ยังไงอะครับผมหมายถึงดูเชื้อเพลิงสิมันไม่มีทางที่จะลดวงโคจรให้พอจะเข้าโลกได้เลยนี่ครับ
อ๋อ เรื่องนั้นน่ะเหรอ ปู่ก็ใช้ชั้นบรรยากาศของโลกลดวงโคจร แต่วิธีนี้ต้องใช้ความอดทนที่สูงมาก แบบว่ามากๆเลยล่ะ ปู่ก็กางร่มชูชีพ แล้วก็เตรียมลงจอด แต่จุดที่ปู่ลงจอดนั้นเป็นมหาสมุทร พอใกล้ถึงเราก็เปิดไอพ่นเพื่อลดความเร็วที่มากที่สุด และแล้วก็ลงจอดอย่างสวยงาม ช่างเป็นวินาทีที่ปู่ตื้นตันมากว่าปู่มีชีวิตรอดมาถึงณวันนั้นได้ และปู่ก็ได้ออกจากยานอวกาศมาทักทายพื้นโลกและแสงจันทรา เป็นวินาทีที่มีความสุขมากเลยล่ะหลานเอ้ย ก็เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละ
เดี๋ยวนะครับปู่ภารกิจมีแค่นี้เหรอครับ
ปู่ก็ไปละ อ๋อ โทษทีปู่ลืมไป หลังจากที่ปู่ทำให้วงโคจรของดาวเคราะห์น้อยมาโคจรในวงโคจรที่เรากำหนด เราก็ส่งยานที่ใช้หุ่นยนต์ควบคุมไปศึกษาและวิจัยรวมถึงถลุงแร่ธาตุต่างๆไปที่ตัวดาวเคราะห์น้อย อ๋อ และที่สำคัญจรวดขนส่งตัวนี้เป็นตัวเดียวกับที่ใช้ทำภารกิจของปู่ เพราะมันนำกลับมาใช้ใหม่ได้ยังไงล่ะ โดยวิธีการก็แทบไม่แตกต่างกับภารกิจของปู่ คือสร้างวงโคจร คำนวณหาจุดตัด ทำความเร็วสัมผัสให้เป็นศูนย์ แล้วจึงเข้าไปจับดาวเคราะห์น้อย และเราก็ปล่อยแผงควบคุมความร้อน และแท่นขุดเจาะ แล้วก็ให้เวลามันทำงานต่อไป ภารกิจสมบูรณ์แบบ ปู่ไปจริงๆล่ะ เจอกัน